ครับยอดพระป่าทั้งหมดนะครับได้ หกพันสองร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่
บาทนะครับ หกพันสองร้อยสี่สิบ บาท ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ
ขอให้ถูกหวยทุกๆคนนะครับหกสี่ศูนย์
หกพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ
สองหายไปไหนไอ้นี่ไม่
หกสองสี่แล้วกัน
หกสองสี่
ครับก็ขอให้หลวงพ่อตานะครับให้ท่านผู้ชมร่ำรวยทุกคน
รับ ครับผม
นะครับทุกคนนะครับ
สองตัวก็สี่ศูนย์นะที่นี่
คุณมาผลัก
ชมการร้องการหลับ
แม่นาง แท้จริงแล้วข้าไม่ใช่ไพร่สามัญชนคนธรรมดา ข้านามราชโอรสเพทาย
ราชโอรส
ข้าเป็นเจ้า
ดิฉันขอประทานอภัยด้วยเพคะ ที่ทำกิริยาไม่ควรกับพระองค์ท่าน
ข้าชอบพอในตัวเจ้า มีพ่อมีแม่หรือเปล่า ข้ายินดีนะจะไปสู่ขอกับพ่อแม่เจ้าเข้าตามตอกออกตามประตู
แก้วเออ ไม่มีพ่อแม่พี่น้องเพคะ มาอาศัยอยู่พี่สาวสองคน ขอฝากชีวิตของแก้วไว้ที่พระหัตถ์เจ้าพี่เพคะ
เมื่อเจ้าและซึ่งพ่อขาด้วยแม่ ไปอยู่กับข้าณที่เมืองหลวงนะ ข้าจะขอสถาปนาเจ้าเป็นอัครเอกพระมเหสี
ขอพระทัยเพคะ
สามคู่ชูชื่นแต่
โอ้แม่บัวบางใบ พี่ขอเปิดใจ รักเจ้า ขอโน้มน้าว จำนาน
สาวเมืองชาละวัน ฟังคำหวานพูดว่า เจรจาเผยใจ
พี่ผาภูมิ ขอเปิดเผย ไม่เคยบอกรักใคร
เมียพี่มีแล้วใช่ไหม
พูดจากใจ ว่าไม่เคยมี
จริงเหรอ โอ้พ่อหนุ่มผู้นั้นแม่เมื่อวานคำเกี่ยวข้องไม้เกี่ยวดองคนนี้ พี่มาจากว่าใคร
พี่ขอแจ้งว่าจี ฟังให้ดีนะเจ้า อย่าให้เฝ้า คอยฝัน
ไม่เป็นเหมือน อธิบายชวนพี่ชาย ไปสาบาน
นางเอกรับรางวัล
เชื่อพี่เถิดน้องคลานจะรักแจ่มจันทร์
เป็นพี่นะคะ
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอบพระคุณคุณพี่ที่เดินทางมาจากปัตตานี
ขอบ ขอบคุณครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
พี่แกมาจากกำแพง
แพงอะไร
กำแพงหลังวัดเนี่ย
ชมศิลปะการร้องการรำกันบ้าง เฮ้ โอ้โห มึงกินเนี่ยมึงขี้มึงไหมเนี่ย
เป็นไง
มองการดาคนดีรักน้องคนนี้ไม่มีแน่นายเกียรติของลูกผู้ชายรักจริงจากใจขอให้ชื่นชม
วัฒนธรรม
แม่ค้าแม่ค้าเป่าไดไอปลาหมึกด้วย ลิเกน้ำลายไหล ถ้าในรางวัลนะจะไปซื้อปลาหมึก
นี่มึงบริหารเอวไงเนี่ย
เชื่อพระเอกสักครั้งคงไม่มีทางไปนั่งคืนคม พยานก็คือผู้ชมทิ้งน้องให้ตรมคงตรอมใจตาย
เห็นมึงเนี่ยกูไม่อยากฆ่าหมูในล้าวเลย
เชื่อพี่เถิดคนดีจะไม่เมินหนีหลบหน้า ทุกวาจา จริงใจ
หากพี่พร้อมเมื่อไร ให้พี่ชายจงรีบไปขอพ่อรุ่งทิพย์จันทรา
พ่อเขาเหรอ
พ่อ น้องท่านดูไหม
เพื่อนกู
เรียกเท่าไร
ให้ให้ดูเท่าไหร่
ให้ตอบมา
เท่าไหร่
พ่อเรียกเพียง
เท่าไหร่
ล้านห้า
ว้าว
โอ้โห
ล้านห้าเลยเหรอ
นี่พ่อลุงทิพย์เขาเรียกตั้งล้านห้าใช่เหรอ
เนี่ย
ลดหน่อยลดหน่อย
ลดลดเอาเอาแบบ
ลดลดหน่อยได้ไหม
กันเองกันเองถ้าเผื่อถ้าเผื่อ
แสนแสนห้าได้ป่ะ
เอาแบบก้าวหน้าก้าวหลังนะ
ยังไงอะ
เมื่อคืนเขาเรียกไปหนึ่งคืนแล้ว
ก็ ครับถ้าไปอยู่กับลุงทิพย์ก็ดีสิก็โบกโบกโบกทั้งคืนเลยละ
แหม
ลดหน่อยนะ
ครับผม
ต่อเป็นสินค้าไปได้
จะยืมจะยืมคณะกรรมการเขา ดาวสักหมื่นหนึ่ง
แน่
แล้วผ่อนตลอดชีวิตได้ไหม
ตายแล้วพี่โอ
ถ้าสามเดือนไม่ส่งผมยึดนะ
แสนห้าได้ป่ะ
แสนห้า
เฉียบ
พ่อ น้อง ท่านดูไหม เรียกเท่าไร ให้ตอบมา ลดหน่อยนะแต่ยืมพี่โอเขา
เท่าไหร่จ๊ะ
งั้นเรียกแค่เพียง
ตรงตรง
หมื่นห้า
พอได้พอได้
ถูกว่า
รักน้องจันทรา ไม่เปลี่ยนใจ
เมื่อรักเข้าใจในรักอะไรจะเกิดขึ้นนอกเสียจากลูกลิเก ติดตามต่อไป